สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ในช่วงของเก่งพินอินกับหมอภาษาฮั่นป้านนะครับ จากครั้งที่แล้วนะครับที่เราได้เรียนรู้ในเรื่องของเสียงและพยางค์นะครับ ในหัวข้อวรรณยุกต์เสียงสั้นเบา การออกเสียงครึ่งเสียงที่ 3 รวมถึงกฎของการเขียนพินอิน และการใส่เครื่องหมายวรรณยุกต์กันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาดูในเรื่องของเสียงและพยางค์นะครับ เป็นการทบทวน และเพิ่มเติมในส่วนของเนื้อหานะครับ พยัญชนะที่เราจะพูดถึงใน EP นี้นะครับ ก็คือ ปัว พัว มัว โฟ เตอ เทอ เนอ เลอ เกอ เคอ เฮอ และที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ G นะครับ ส่วนสระนั้นที่เราจะทบทวนนั่นคือ R E E A O N และก็สระอังนะครับ เรามาดูพร้อมๆกันนะครับครับในส่วนของการฝึกหัดออกเสียงนะครับ เรามาอ่านตามพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ปัว พัว มัว โฟ เตอ เทอ เนอ เลอ เกอ เคอ เฮอ จี ส่วนสระนะครับ อา เอ เอ ไอ โอ N อัง นะครับ จะขออธิบายเพิ่มเติมนะครับในส่วนของสระนะครับ ก็คือ เอ นะครับ เอ นะครับ สระตัวนี้นะครับ ถ้าเวลาเราอ่านก็คือขึ้นเสียง e นะครับ ลงท้ายด้วย เอ เอ นะครับ ถึงแม้ว่าตัวนี้นะครับที่จริงแล้วออกเสียงเป็นตัวเอนะครับ ในเสียงสัทอักษร แต่เมื่อมารวมกับสระตัวอื่นนะครับ แล้วอยู่ข้างหลัง จะออกเป็นเสียงเอนะครับ ลงท้ายด้วยเอนะครับ e เอ e เอ ก็จะออกเสียงควบกันคือ e e นะครับ e เอย เอย ตัวนี้นะครับ ถ้าอยู่ส่วนของด้านหน้านะครับ เป็นสระตัวแรกนะครับ เอตัวนี้ก็ยังคงอ่านออกเสียงเป็นเอนะครับ แล้วก็ผนวกเสียงกับสระอีนะครับ เออี เออี เอย เอย นะครับ ต่อไปนะครับ โอ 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 ขึ้นต้นเสียงด้วยสระโอนะครับ ลงเสียงด้วยอูนะครับ พร้อมๆกันนะครับ โอ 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 ครับ เก่งมากเลยนะครับ ส่วนสองสระตัวสุดท้ายนะครับ ออกเสียงแบบง่ายๆเลยนะครับ เอิน เอิน ออง ออง นะครับ ครับ ต่อไปนี้เรามาดูตารางสัทอักษรพร้อมๆกันนะครับ ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาไล่ทางด้านแถวแนวตั้งนะครับ ซึ่งเป็นตัวพยัญชนะนะครับ ครับ เรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ปา ปัว พัว มัว ฟัว เตอ เธอ เนอ เลอ จี ก ค เฮ นะครับ อันนี้คือแถวของตัวพยัญชนะนะครับ อันนี้คือเราจะเห็นได้ว่าพยัญชนะนะครับจะอยู่ทางด้านเป็นแถวแนวตั้งตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูแถวแนวนอนนะครับ สระวันนี้นะครับที่จะเอามาผสมกับพยัญชนะให้เกิดเป็นพยางค์นะครับ ขึ้นมานะครับ อา เอ เอย โอ เอิน อัง เอ นะครับ เมื่อครบแล้วนะครับ เราจะลองมาประสมพยัญชนะและสระนะครับ แล้วก็อ่านออกเสียงนะครับ พร้อมๆกันนะครับ ครับ เรามาอ่านพร้อมๆกันนะครับ โปอาปา โพอาพา โมอามา โฟอาฟา เตอาตา เทอาทา เนอานา เลอาลา เกอากา เคอาคา เฮอาฮา ครับ เรามาดูสระตัวต่อไปเลยนะครับ ในช่องของสระเออนะครับ เมอเออเมอ เตอเออเตอ เทอเออเทอ เนอเออเนอ เลอเออเลอ เกอเอเกอ เคอเอเคอ เฮอเอเฮอ ครับ เก่งมากเลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นช่องของสระเอยนะครับ สระเอยนะครับ โปเอยเปย โพเอยเพย โมเอยเมย โฟเอยเฟย เตอเอยเตย เทอเอยเทย เนอเอยเนย เลอเอยเลย เกอเอยเกย เคอเอยเคย เฮอเอยเฮย ครับ เรามาดูตัวต่อไปเลยนะครับ ในช่องของสระโอนะครับ โอ นะครับ โพโอโพ โมโอโม โฟโอโฟ เตโอโต เทโอโท โนโอโน เลโอโล เกโอโก เคโอโค เฮโอโฮ นะครับ ต่อไปนะครับเป็นช่องของสระเอินนะครับ เพเอินเพน โมเอินเมิน โฟเอินเฟิน เตเอินเติน เนเอินเนิน เกอเอินเกิน เคอเอินเคิน เฮอเอินเฮิน ครับต่อไปมาดูสระต่อไปนะครับสระอังนะครับแถวสระอังนะครับ โพอังพัง โมอังมัง โฟอังฟัง เตออังตัง เนออังนัง เลออังลัง เกออังกัง เคออังคัง เฮออังฮัง ครับและสระแถวต่อไปนะครับ ตัวสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะครับ ปีเอียเปีย โพเอียเพีย โมเอียเมีย เตอเอียเตีย เทอเอียเทีย เนอเอียเนีย เลอเอียเลีย จีเอียเจีย นะครับ หวังว่าเพื่อนๆทุกท่านนะครับจะ นำไปทบทวนนะครับฝึกอ่านให้คล่องนะครับ จะสามารถที่จะผสมคำนะครับระหว่างตัวของพยัญชนะแล้วก็สระนะครับ เพื่อให้ง่ายนะครับต่อการอ่านนะครับ หนึ่งพยางค์นะครับ ต่อไปแล้วครับเรามาดูในเรื่องของ วรรณยุกต์สี่เสียงนะครับให้ฝึกอ่านนะครับ เรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ สามารถที่จะอ่านตามได้เลยนะครับ มอง หมอง หมอง มอง你忙吗？你忙吗？
ปู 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 不我不忙我不忙ครับต่อไปนะครับ 哥格葛个哥哥他塔塔他他很好滴底底弟弟弟闷门门闷他们都抖抖斗都很忙。八把把爸爸爸妈马马骂妈妈接姐姐借姐姐妹梅美妹妹妹ต่อไปนะครับเรามาดูในเรื่องของการแยกเสียงตัวของพยัญชนะนะครับครับเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ 波坡比皮考好不铺摸、佛、蒙、房、赶、喊、妹、费、兜、偷、读、图、几、以、借、叶、呢、了、难、蓝、肯、狠、干、看นะครับ เก่งมากเลยนะครับ ต่อไปนะครับ มาดูในเรื่องของการแยกเสียงวรรณยุกต์นะครับ เสียงที่ 3 กับเสียงที่ 4 นะครับ เรามาอ่านพร้อมๆกันได้เลยนะครับ我、握、好、号、解、借、美、妹、很、恨、也、夜、把、爸、底、地นะครับ เก่งมากเลยนะครับ ต่อไปนะครับ การเปลี่ยนเสียงวรรณยุกต์นะครับ นั่นก็คือเสียงครึ่งเสียงที่ 3 นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นเสียงของไม้เอกนะครับ เรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ你哥哥，我爸爸，你弟弟，我妈妈，你姐姐，我妹妹，你忙吗？我不忙นะครับ ต่อไปนะครับ เป็นเสียงวรรณยุกต์ทั้ง 4 แล้วก็มีเสียงเบาผสมด้วยนะครับ เสียงเบาที่คราวที่แล้วเราใช้ตัวเลขก็คือเป็นเลข 0 นะครับ แทนเสียงเบานั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็คือจะให้ฝึกอ่านนะครับ จากประโยคเดียวกันนะครับ ก็คือจะมีทั้งเสียงที่ 1 เสียงที่ 2 เสียงที่ 3 นะครับ เสียงที่ 4 นะครับ แล้วก็มีเสียงเบานะครับ อยู่ในนี้ด้วยนะครับ เรามาอ่านพร้อมๆกันเลยนะครับ 你哥哥好吗？他爸爸忙吗？你弟弟好吗？他妈妈忙吗？你妹妹好吗？他姐姐忙吗？我们都很好。他们都不忙。นะครับ สังเกตได้ว่านะครับ คำเสียงเบานะครับ จะมีคำว่ามานะครับ มา นะครับ มา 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 นะครับ มา เหมือนนะครับ แล้วก็คำว่าเหมือนนะครับ ซึ่ง อยู่ในบริบทของเสียงวรรณยุกต์ทั้ง4นะครับ จะออกเป็นเสียงเบานะครับ เมื่อไม่มีวรรณยุกต์อยู่ข้างบนนะครับ ต่อไปนะครับ หัดอ่านนะครับ เรามาอ่านพร้อมๆกันนะครับ 他不都他们不忙都很好ครับ ต่อไปเรามาดูตอนสุดท้ายนะครับ ให้เติมเครื่องหมายวรรณยุกต์ตามเสียงที่ได้ฟังนะครับ จะมีคำเฉลยอยู่ตรงท้ายคลิปนี้นะครับ เราลองมาทำดูนะครับ 几几听听苦苦累累เกือ เกือ หมอง หมอง ปา ปา โต โต หนาน หนาน ตี้ ตี้ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาใน EP นี้นะครับ ครับหวังว่าเพื่อนๆทุกท่านนะครับอาจจะได้ เก็บความรู้นะครับแล้วก็ การฝึกอ่านนะครับเสียงและพยางค์นะครับการผสม คำระหว่างพยัญชนะแล้วก็สระนะครับ หมั่นฝึกฝนทบทวนนะครับอ่านทุกๆวันนะครับ ก็สามารถที่จะอ่านพินอินได้อย่างคล่องแคล่วแล้วนะครับ หากเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ถูกใจคลิปวิดีโอสื่อการสอนของหมอภาษาฮั่นปั้นนะครับ สามารถที่จะ กดถูกใจกด Subscribe กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางหมอภาษาฮั่นปั้นนะครับ ได้ทำคลิป ที่ ดีๆนะครับ เป็นสื่อการสอนการเรียนรู้แนะนำเทคนิคในการเรียนภาษาจีนนะครับ ต่อไป สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ จายเจียน